คือจานใหญ่มากเลยนะดูเทียบกับคน
ใช่จานใหญ่มาก
คนก็ตัวใหญ่เหมือนกันจานก็ตัวใหญ่ โอ้โหเอามือฉันน่ะใหญ่มากอะ
ใช่
ดูดิ
อันที่ใหญ่สุดอันนี้
โอ้ยอันเนี้ยคุ้มมาก
อันเนี้ย
ใช่ อันนี้คือ signature เขาเลยเออข้าวให้เยอะแล้วเนี่ย
จานละ 60นะทุกคนแต่ว่า ใช่พูนเลย
ดูดิทุกคนดู ดูดิ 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 เฮ้ย ดีดีนี่แบบเอาสั่งกลับบ้านนะจ๊ะ
นี่กลับบ้านก็ได้เยอะนะทุกคน
โอ้ไม่น้อยนะ
เฮ้ยดูดิ กลับบ้านได้เยอะมากเลย
เยอะเลย ไหน เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูตอน
ซ้ายสุดจะเป็นสเต็กหมูพริกไทยดำนะคะ ลงมา
แฟนนรก
สวัสดีค่ะ พบกันในช่องแฝดนรกนะคะ วันนี้เราจะพามากินสเต็กอาม่าบรรทัดทองนะคะ ซึ่งขึ้นชื่อลือชาเรื่องคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ให้ปริมาณเยอะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามากินกันค่ะ ว่ามันคุ้มอย่างที่เขาเล่าเขาลือกันหรือเปล่า ร้านนะคะจะอยู่เยื้องกับตรงข้ามแยกจุฬาซอย 12 นะคะ แล้วก็มีทางม้าลายให้ข้ามมาด้วยค่ะ ก็นี่ค่ะ เราข้ามมากันค่ะ เดินตรงมานะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปค่ะ แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะเจอกับนี่ค่ะ สเต็กอาม่าเป็นรูปโลโก้อาม่าใส่แว่นนี้เลยนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นเมนูต่างๆค่ะ แล้วก็จะมีเมนู signature อยู่หน้าร้านเขานะคะ นี่ค่ะ ไก่ล้นค่ะ จะมีไก่กระเทียม มีกะเพราอะไรเนี่ยนะคะ ไปค่ะ เราพาเข้าไปดูกันในร้านค่ะ ดิฉันก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกสไตล์ไหนนะคะ แต่ดิฉันก็คิดว่ามันออกแนวรอบๆหน่อยนะคะจำนวนโต๊ะ ก็ ปริมาณจำนวนโต๊ะก็โอเคนะคะ เพราะว่ามันก็มีที่นั่งไปทางเยื้องทางขวาไปด้วย แล้วก็นี่เขาจะมีเขาเรียกอะไรพวงเครื่องปรุงปะอุ้ยฉันก็ใช้ภาษาแกเลยเนาะ เขาก็มีซอสมีอะไรให้มีพริกน้ำปลาด้วยนะคะ วันนี้ฉันก็มากับน้องแฝดแค่คนเดียวนะคะ เพราะว่าอีกคนเขาไปเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะสั่งอะไรกินกันบ้างนะคะ พอเลือกโต๊ะได้น้องพนักงานเขาก็จะเอาใบกระดาษมาให้เราติ๊กเมนูต่างๆค่ะ นี่เมนูเครื่องดื่มด้วย ลืมบอกไปเลยว่าร้านเปิด 4 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มครึ่งนะคะ และนี่จ้าเมนู signature ที่ทำให้เรามาร้านนี้ก็คืออันนี้เลย ไก่ล้นๆผัดกระเทียมราดข้าว ไก่ล้นๆผัดกะเพราราดข้าว แล้วก็ถ้าเพิ่มอีก 10 บาทก็จะมีไข่ดาวโปะด้วยนะคะ โอ้ย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันตรงปกจริงไหม โอ้ยอยากกินหิวแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวมาดูอ่ะนี่เครื่องดื่มนี่เครื่องดื่มเขาก็ราคาโอเคนะคะ นี่เมนูเครื่องดื่ม เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเมนูในสุดมีอะไรบ้าง มา เปิดเข้ามาก็เจอกุ้งถังเลย นี่น่ากินมากแต่เราไม่ได้สั่งนะคะ แล้วก็มีซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวเราก็ไม่ได้สั่งค่ะ แล้วก็มีเมนูนี้ด้วยค่ะสปาเกตตีอันนี้ไว้คิดว่ารอบหน้าจะไปสั่งนะคะ มีผัดไทยด้วย แล้วก็มีผัดมาม่าต่างๆ ค่ะทุกคนค่ะ นี่อุ้ยน่ากินมาก แล้วก็มีพวก pork steak ต่างๆ ฉันสั่งมาเป็นรู้สึกจะเป็น pork chop กับพริกไทยดำนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเซตใหญ่นี่สเต็กถาดอาม่าเธอดู กินคนเดียวไม่น่าหมดอะบอกเลยอย่างน้อยต้องสองคนเผื่อท้องด้วยนะเพราะใหญ่ยิ่งใหญ่จริง ยิ่งใหญ่จริงเลย บอกเลย อย่าท้าพิสูจน์นะคะ ดิฉันว่ามันแบบมันเยอะอะค่ะเนี่ยโอ้ยเมนูเขาอลังการงานสร้างมากนี่แต่ว่าเลือกไหมไม่ได้เลือกค่ะเพราะกินไม่หมดค่ะมาสองสาวนะคะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายต่างๆด้วยค่ะ แล้วก็มีซุป ฉันสั่งเป็นซุปข้าวโพดมานะคะเพราะซุปเห็ดหมดค่ะ แล้วก็มีพวกของทอดต่างๆ จะบอกว่าไอ้นักเก็ตสเต็กอร่อยมากทุกคนนี่ แล้วก็เป็นพวกเบอร์เกอร์ต่างๆ นี่มีแบบให้จีบคู่กันนู่นนี่นั่นด้วยนะ แบบจับเซตอะไรด้วยมีเบอร์เกอร์ lover อีกดูโอ้ยอลังการสุดๆ นี่ สลัดก็แบบอลังดูแฮมเบอร์เกอร์นี่ก็อลังอีกดูดูโอ้ยิ่งใหญ่จริง ๆ ต้องให้เขาเลยนะคะ เรื่องความยิ่งใหญ่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้แบบเราจะสั่งเมนูอะไรบ้างนะนี่โอ้ยอลังการจริง ๆ เลยค่ะ มาดูกันว่าสั่งอะไรบ้าง ซ้ายสุดจะเป็นสเต็กหมูพริกไทยดำนะคะ ลงมาก็จะเป็นซุปข้าวโพดค่ะ ถัดมาด้านบนสุดจะเป็นกะเพราไก่ล้นๆราดข้าวพร้อมไข่ดาวนะคะ ลงมาจะเป็นสลัดผักปลาทอดค่ะ ส่วนด้านล่างสุดนะคะจะเป็นนักเก็ตสเต็กค่ะ ส่วนขวาสุดนั้นก็คือ pork chop พริกไทยดำค่ะ
อ่ะ
อันนี้ซุปข้าวโพดเนาะ
ใช่ อันนี้คือซุปข้าวโพด
เสียงเรา
มันกล้องมันเข้าเสียงเข้า
อร่อยทุกคนแต่มันจะออกเค็มๆแล้วก็กลิ่นพริกไทยแล้วเธอเนาะ
อืม
ประมาณเนี้ย
จะออกเค็มๆหน่อย
ข้าวโพด ใช่
แล้วก็ต่อไปเป็นสเต็กสเต็ก
สติ๊ก
นักเก็ตสเต็กอันนี้คืออันนี้ เอาเลย
ข้างในเป็นแบบเนี้ยมันกรอบนะทุกคนแล้วมันก็จะรสอันนี้มันไม่แน่ใจว่ากุ้งหรือเปล่า
เล่นอยู่
อ๋อไม่แน่ใจว่ากุ้งหรือเปล่านะทุกคนแต่อร่อยกรอบๆแล้วก็เป็นแบบนี้ข้างในอ่ะเห็นปะอันนี้แบบยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มนะแต่อร่อยแล้ว
เออ ใช่รสดีมาก
แล้วก็อะไรต่อ
ไก่ทอด
ฉันว่า
เอ้ยปลาทอด อันนี้เป็นสลัดปลาทอด
ใช่ สลัดปลาทอด
คือจานใหญ่มากเลยนะดูเทียบกับคน
ใช่จานใหญ่มาก
คนก็ตัวใหญ่เหมือนกันจานก็ตัวใหญ่
มันกินไม่ได้อ่ะ
ชึบ
ชึบ อุ้ย
ตัดออกไปเลย
เออช่างเถอะ
เป็นไง
น้ำสลัดไปได้นะ
คือดีเนาะมันแบบว่ามันคุ้มค่ากว่าราคามากเลยอะ
เออ
คือว้าวมากอะ
คือมันได้จานใหญ่ทุกคนคือ อันเนี้ยมันราคา99นะถ้าจำไม่ผิดอะจานเนี้ย
เออ
99
69หรือเปล่า
99
99อ๋อ
ปลา99ที่เป็นทอดอะ99 69จะเป็นพวกทูน่า
โห เอามือฉันน่ะใหญ่มากอะ
ใช่ อันที่ใหญ่สุดอะเธอ
โอ้ยอันเนี้ยคุ้มมาก
อันเนี้ย
ใช่อันนี้คือ signature เขาเลยเออ
จานละ 60นะทุกคนแต่ว่าถ้าใส่ไข่ดาวเอ้ยจานละ60ถ้าไม่ใส่ไข่ดาวเหลือ50 บาท
อืม
ใช่ ขอชิมนะ
เอาตามตรงเลย
ก็ผัดกะเพราอ่ะจะถามว่าอร่อยไหมก็อร่อย ออก อร่อยนะ แล้วก็อีกอย่างอันเนี้ยเอาวางไว้นานแล้วก็ยังอร่อยอยู่ เพราะว่าเมื่อกี้รอ
คือดีใช่ปะ ถึงเครื่องปะ
มี มัน
เผ็ดปะ
เผ็ดแล้วก็เค็มนิดๆแต่ก็เค็มแล้ว
อ๋อ อย่างนี้มันต้องไม่ต้องเติมเดี๋ยวไปดูพริกน้ำปลาดิ
ไม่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 อร่อยแล้ว
ไม่เปิดให้ดูหน่อย
อ๋อ
อ๋อพริกน้ำปลามันก็เบเบ อ่ะสเต็ก
ขอนี้ก่อน
อันนี้ pork chop
โอ้ย หาที่ลง เจ๊
หั่นได้ปะ
เฮ้ย
ลงแรงๆดิ
โอเคขอชิมแบบไม่ใส่น้ำจิ้มนะ มันก็ได้นะแต่มันอันนี้มันติดหวานไปหน่อยแต่อร่อย
หรอ
อืม
น้ำจิ้มเป็นไงอ่ะ
ยังไม่ได้จิ้ม
ได้ชิมนะ
เปล่า
เออ
ๆก็แจ่วแต่ว่ามันออกมันได้กลิ่นเปรี้ยวเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเธอ เหมือนเม็ดมะขามป่ะมัน
เดี๋ยวฉันชิมแล้วกันช่างมันเถอะ
เออเอออธิบายไม่ถูกอ่ะช่างมันเถอะ แต่ให้เจ๊อธิบายเอาให้ฟังนะ
เออ
ขอชิมก่อน แล้วก็ตัวนี้
อันนี้เป็น pork อันไม่ใช่อันนี้สเต็กหมูพริกไทยดำ
หมู หมู ใช่ หมูหมู
เหมือนกันเหรอต่างกันไหม
ไม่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  อันนี้จะมีกลิ่น กว่า
โอเค
แต่โดยรวมหวาน
มาเดี๋ยวฉันนี่
กดละ
มานี้
อันนี้เป็น
อันเนี้ยคือซุปข้าวโพดนะเพราะว่าซุปเห็ดมันหมดแต่นี่คิดว่าถ้าเป็นซุปเห็ดอะจะอร่อยกว่านี้นี่มันเป็นข้าวโพดนี่คิดว่าถ้าเป็นซุปข้าวโพดมันต้องหวานกว่านี้หน่อย นี่ทุกคนดู มีข้าวโพดนะ รสชาตินะ จะนุ่มๆเหมือนซุปที่เราเวลาเราไปกินพวกซุปเห็ดอะปกติเลยแต่ต้องเข้าใจว่า มันจะมีรสคนอร์หน่อยๆเป็นปกติเลย แต่คิดว่าถ้าเป็นซุปเห็ดอะน่าจะนัวกว่านี้แล้วถ้าร้อนอะ น่าจะโอเคกว่านี้แต่นี่มันนานแล้ว ส่วนอันนี้คือ นักเก็ตสเต็ก นักเก็ตอะเขามีเป็นแบบที่เป็นอะไรวะเป็นนักเก็ตแบบปกติแต่อันนี้มันเป็นแบบแท่ง
เป็นแท่ง มันก็ยังกรอบอยู่นะ
มันอร่อยอะมันกรอบ
ถึงมันเย็นแล้วอะเนาะ
มันหอม
อืม
ถึงมันเย็นแล้วมันก็ยังกรอบอยู่
ไม่แน่ใจว่ากุ้งหรือเปล่า ปะไม่แน่ใจอะปลาใช่ไหมเออจะน่าจะพูดผิดแต่คือกลิ่น
ปลา ปลา อืม จริงอ่ะกินเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะ ถ้าราดซอสน่าจะอีกรสชาติหนึ่ง เรามาลอง อืม ยิ่งอร่อยเลย ดีอ่ะ มาต่อนะ
อ่ะฮะต่อไปเป็นนี้เป็นฮอตพอตใช่ปะฮอตพอตหมู
ขอสลัดก่อน
อ๋อสลัดก่อนโอเค
อันนี้คืออันนี้นะจ๊ะ
สลัด
ปลาทอดจ้ะ นี่สลัดก็ต้องอย่างนี้เซ
โอเค
เออ กลิ่นก็ ไม่คาวนะ กรอบเหมือนกัน
อืม
นี่คิดว่านะ จุดเด่นของเขาอะคือมันกรอบต่อให้ทิ้งนานมันก็ยังกรอบอยู่
ใช่ต่อให้มันไว้นานแล้วใช่ น้ำสลัดก็คือแบบ ปกติแต่อร่อยอืม
อืม มันก็ น้ำสลัดปกติ
ใช่แต่อร่อย
ใช่ เดี๋ยวขอเบรกไว้ก่อน ต่อไป เอาไล่ไปเนาะแล้วปิดด้วยอันนี้ทีหลัง
ฮอตพอตใช่ ต่อไปเป็นฮอตพอตหมูนะทุกคน จานนี้ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ119 บาท
ขอชิมซอสก่อน มะขามเปียก
ใช่ไหมก็มันก็บอกอืม
เผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดตัดเลี่ยน
มัน
โหหั่นยากมาก
ใช่ <chuckles>
อุ้ยต้องกินแบบเปล่าๆก่อน
ใช่
ปกติ ไม่ได้แบบ แต่ว่าเนาะมันเป็น
ฉันว่ามันหวานอยู่นิดนึงป่ะหรือว่ามันเป็นรสชาติปกติ
เรื่องปกติอะ
อืม
แต่มันแอบหั่นยากนิดนึงนะ
แต่โดยรวมฉันว่าโอเคราคาถูก
เอาแบบ ไม่จิ้ม เฮ้ย
ใช่ไหม
รสชาติดีอยู่แล้ว แล้วแต่นะถ้าจิ้มนี่มันจะออกแบบ รสไทยๆแต่ถ้าราดซอสมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายก็โอเค ก็ยังมีความกรอบอยู่ แต่มันไม่ได้แบบ feel KFC อะเนาะไอ feel แมคโดนัลล์เนาะมันก็
เออ
ต่างกันอยู่แล้วแต่ด้วยราคาแบบเนี้ยก็ถือว่าคุ้มอย่างอันนี้เท่าไหร่นะ
น่าจะ 119 ฮอตพอต
ร้อย 119 บาท อันเนี้ยถือว่าคุ้มส่วนสลัดอะก็รสชาติเหมือนกัน
ใช่
ไม่น่าต่าง
นี่อันนี้ตอนนี้ตอนนี้
เอาอันนี้ก่อน
อ๋ออันนี้ก่อนก็ได้
อะไรไล่ อันนี้น้ำจิ้มเหมือนกันเลย
เหมือนกันแหละเพราะว่าน้ำจิ้มตัวเดียวกัน
อ๋อ คือ
นั่นแหละ
เอากล้องขึ้นมาหน่อย คือน้ำจิ้มอ่ะมันก็รสเดียวกันแหละเพียงแค่ว่าเปลี่ยนเป็นแบบ เนื้อไก่เนื้อหมูหรือเป็นแบบว่าพริกไทยดำหรือว่าเป็น
ใช่
pork chop ปกติแค่นั้นแล้วก็คิดว่าหมักก็น่าจะหมักเหมือนกัน เอาตรงนะ อันนี้อร่อยกว่า ผมชอบพริกไทยดำกว่า แต่หมูเขาอะจะออกหวาน
ใช่ไหมอ๋อ
เนาะ
ใช่ว่ะ
จะออกหวานแต่เนี้ย จะมีความพริกไทยดำเอาตรงนะกินกับข้าวแม่งอร่อย
มันจะเข้มกว่าหน่อยหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมมันจะหวานหวาน นี่ต่อไปอันนี้อันสุดท้ายนี่ นี่จานนี้
โอ้ดูดูดู เอาแบบ เต็มแม็กเลย เฮ้ยอร่อย
ใช่ไหม
แต่เนี้ยใส่ซีอิ๊วดำ นี่ไม่ชอบกะเพราใส่ซีอิ๊วดำ จะอร่อย
แต่รสชาติมันเข้มมันไม่จืด
เผ็ด ข้าวให้เยอะนะเนี่ย
ใช่ดูดิทุกคนดู
พูนเลย
ดูดิดูดิดูดิ
เฮ้ยดีดี ดี อร่อย รสชาติเข้มข้น
อืม
เฮ้ยมันก็น่ากินอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้เราลาไปก่อน เดี๋ยวอาจจะมาพูดสรุปอีกทีนึงเดี๋ยวเราไปกินก่อนนะจ๊ะ อันนี้แบบเอาสั่งกลับบ้านนะจ๊ะ
นี่กลับบ้านก็ได้เยอะนะทุกคน
โอ้ไม่น้อยนะ
ดูดิ กลับบ้านได้เยอะมากเลย
เยอะเลย ไหน ว้าว เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูตอนโมกินว่ามันโอเคเปล่ามันไปเรียน
กล่องนี้ไม่แค่60
เออ50
ใช่ได้เยอะนะ
กล่องนี้ 50 บาท
ได้เยอะมากแบบเต็มกล่องเลย
แบบนี้ อ่ะถึงบ้านแล้ว
โอ้ยเจ <laughs> ร้อน
สรุปเลย
สรุป
รอมึงถึงบ้านนะคะเนี่ยตัวเบื้อมเลยร้อนจริงๆเดินกลับบ้านมาบ้านเราอยู่แถวร้านอยู่แล้วแถวบรรทัดทองอยู่แล้วเนาะ
ร้อน เจ
จะบอกว่ามันพูดสรุปยาก เพราะว่ามันมีคนอยู่เนาะ
คนมันเยอะ
คนมันเยอะแล้วก็เกรงใจเขา ก็ของกวางเมนูไหนอร่อยในทั้งหมด
ในทั้งหมดถามว่าชอบอันไหนที่สุดก็คงเป็นนักเก็ตสเต็กอะ
เนาะ
สเน็กสเต็กใช่ปะสติ๊ก
เออสติ๊ กอร่อย
ใช่
กะเพราเนาะ
กะเพราก็ได้ คือบางเมนูอะ มันเขาเรียกอะไรนะมันไม่ถึงกับอร่อยว้าวแต่มันก็อร่อยแล้วสำหรับเราอะปริมาณกับราคามันสมเหตุสมผลแล้วค่อนข้างจะให้เยอะกว่าราคาด้วยซ้ำ
เออ เออ
ถ้าแบบเดี๋ยวให้เจ๊ลงรูปใช่ป่ะมันจะมีอยู่ทุกคนจะเห็นแล้วราคาสำหรับเราถือว่าไม่แพงถ้าเทียบกับว่าของเดี๋ยวนี้เนาะ
คุ้มหมด ใช่
ขายอะ
ถือว่าคุ้มแล้วคนในร้านก็คือแบบก็มีเข้ามาเรื่อยๆลูกค้าเขาแบบมีเข้ามาเรื่อย
ใช่ ก็เลยคิดว่าคุ้มอ้าวทุกคนคิดว่าเยอะไหมแล้วเราสั่งกลับบ้านอีกกล่องหนึ่งอะ
ๆเออ ใช่
ทั้งหมด555 บาทใช่ไหมเจ๊
ใช่555
55 บาทเนี่ยอะเนี่ยทุกคนดูดิ
คุ้มมาก
เห็นปะ
แล้วคือบักเอกอะ คือนี่คนตัวใหญ่กินนะแล้วก็ใจปะ
ใช่ ใช่เพราะเรากินเยอะด้วย
ใช่ถือว่าก็อิ่มจุกอะ
เจ๊
เคลียร์ไปแล้วนางเขินกล้อง
บายบาย
bye bye เอ้ยเดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวอาจจะถ่ายให้น้องมากินอีกคนนึงที่ไปเรียนอยู่อย่างที่บอกอะเนาะเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงนางกินกะเพรา
นางกินกะเพราก็ที่เปิดกล่อง
ใช่เรานางกลับมาก่อนโอเค bye bye ค่ะ
บ๊ายบาย
อุ้ย
มึงดู50 บาท
นี่
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยโดนกดนะ
อุ้ย
เมื่อวานก็กินกะเพราหมูกรอบ60อย่าว่าเลยไม่ได้เท่านี้นะจ๊ะ
นี่เยอะไหม
50ไปเลยโม
เยี่ยม
เอาเลย
น่ากินมาก
เป็นห่วงแล้วก็หายไปเลย
ไม่โมทำงานแล้วโม
เดี๋ยวเราชิมก่อนเดี๋ยวมันติดเข้าเสียงมันเข้าไว้ ดิ
อันนี้เย็นแล้วนะ
ชอบแน่ๆเพราะแกใส่แบบมีผัด
แต่มันเย็นแล้วมันต้องนานตั้งแต่
มีซีอิ๊ว
ก็ได้นะแต่ว่ารสมันยังไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่
เย็นแล้ว
คือมันจืดแล้วหรือเปล่าไม่
ก็ของเราเข้มเนาะ
ไม่
อ๋อมันนานแล้วหรือเปล่าเออ
มันน่าจะนานแล้วไง
เราซื้อ
มันน่าจะชืดแล้วแต่ว่า
ตั้งแต่4 โมงแล้ว
แต่โอเคใช่ไหม
รสชาติอร่อย
เออ
ตั้งแต่4 โมงแล้ว
มันควรจะแบบไม่หมายถึงว่าถ้ากินใหม่ๆมันน่าจะเข้มมันน่าจะ
ไม่ตอนกินอ่ะมัน
ใช่ใช่
อร่อยอะ
ร้อนร้อน
อะไรมันเหมือนแบบมันไม่ค่อย
ชืดมันชืดแล้ว
มันชืด
โอเคเนาะ
อร่อย
อยาก
โห
ไปละ
เยอะมาก
โมเป็นไง50 บาท
โหอิ่มแน่นอนคุ้ม
คุ้ม
คุ้มเป็นไง
โอเค bye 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 ค่ะ
อ้าว